สวัสดีครับ สวัสดีสี่และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ก็พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้องวันนี้ครับ บ่าวสัญญาที่พาพี่น้องมากินนะครับพี่น้อง ก้อยกุ้งครับนี่ครับกุ้งสดๆเลยครับนี่ครับ ก้อยกุ้งกุ้งฝอยบ้านเฮานะครับนี่ครับ สดเลยครับ เป็นเด้งๆเลยครับ บ่าวสัญญาก็ยัดคนครับพี่น้องก้อยกุ้งครับนะแซ่บนะ ติดเครื่องก่อนครับ <laughs> ก้อยกุ้งแซ่บครับกินอยู่บ้านครับเลย ปนเลยครับพี่น้อง นี่ ก้อยสดเลยครับแซ่บเลยครับ ลาใส่ครับพี่น้อง ปลาครับ เฮ้ยติดเด้งๆครับก้อยกุ้งครับ กุ้งนัวครับใส่น้อยแซ่บน้อยใส่ลายแซ่บลายครับพี่น้อง คาดไปได้ครับพี่น้องครอบครัวครับ <laughs> ก้อยกุ้งครับกุ้งฝอยบ้านเฮานะครับ หนาวครับพี่น้อง สดเลย หนาวส้มครับ พริกสดหอมแดง อากาศต้นหอมผักชีรวมครับใส่ลงไปครับพี่น้อง คนครับ ก้อยกุ้งครับเลยแซ่บครับ กุ้งกุ้ง แซ่บ วางสัญญาเขายัดคนครับพี่น้องเลย จางครับเติมน้ำปลาครับ เอาใช่ครับ หนาวอีกก้อนผสมครับ โอ้นครับไปเลย นะครับ <laughs> ผมหนา เฮ้ยอะไรเนี่ย กุ้งสดครับพี่น้องเลย มาเด้อครับแซ่บบ่าวสัญญาครับพี่น้องเหนียวคือเก่าครับพี่น้องมามาครับ แซ่บครับ ก้อยกุ้งครับเลย เฮ้ย เมนู คิดยากมาดูนะครับพี่น้องเพิ่นมาขายให้กับเช้านะครับ เช้าครับมาเลยน้องเลยมาเลยครับแซ่บครับ บ่าวสัญญาครับ สดๆเลยครับพี่น้อง อืม ครับ ครับเจียมรบกวนด้วยครับอยู่บ้านครับเชียงรถครับ แซ่บผมนะ เป็นตรงเดงตรงเดงอยู่ครับสดๆเลยครับพี่น้องเลย กุ้งตุ้มครับตุ้มใส่กุ้งนะครับ ครับ หัวปีครับน้อง เละครับ เลย ใจ ครับ ผักขาตองครับพี่น้องกับก้อยกุ้งครับเข้ากันครับ พี่น้องสด แซ่บนะครับ บอกคำเดียวว่าคักครับเมนูนะครับเด็ดอยู่ครับ พี่น้อง เนื้อมันหวานครับพี่น้องกุ้งฝอยนาบ้านเฮานะครับ นะครับ สุดเลยครับ หอมหอมบักนาวครับ สดเลยครับพี่น้อง บ่าวสัญญาซื้อสี่สิบบาทครับนี่นะครับ ได้ไล่คักครับ เป็นมาขายครับบนในบ้านนะครับ ใช่ครับเมนูนี้อะไรครับพี่น้องเด็ดอยู่ครับก้อยกุ้งครับมันนะ อิ่มแล้วครับบ่าวสัญญากันเลย น้ำก่อน โอ้ย ข้าวเยี่ยมกินน้ำเย็นมีแห้งครับ อย่างเช้าครับพี่น้อง คลิปนี้ครับผมมีอย่างไรนะครับวันนี้บ่าวสัญญากับเมนูบ้านเฮานะครับฝากพี่ตอนน้องกับเมนูก้อยกุ้งนะครับฝากพี่ตอนน้องครับ บักกะไรสักใจกระเชนะครับกดติดตามให้บ่าวสัญญาเลยครับ เพื่อให้บ่าวสัญญามีกำลังใจให้คลิปต่อๆไปครับพี่น้องไว้ชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ